สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Discord Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ก็แหมเราก็เห็นว่าดิสของเราเนี่ย ดูสมาชิกเดี๋ยวครับ หกสิบแปด คน เราจะทำยังไงให้อ่าสมาชิกเนี่ยมันขึ้นว่าจำนวนกี่คน bot กี่ตัว ใช่ป่ะ เออ เดี๋ยวเรามาสอนกันนะฮะ เรามาดูกัน ถ้าตอนแรกนะครับก็ต้องโหลดนะครับ โหลดตัว bot นะครับมาก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ bot เซิร์ฟเวอร์นะครับ serverstats หรือเปล่า serverstat หรือเปล่า status เอออ่านยังไงเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง
Server stats.
มันอ่านกันอย่างนี้ใช่ไหมมันอ่าน มันอ่านว่า
Server stats.
โอเค มาต่อ ก็หาเซิร์ฟเวอร์ของเราเลยนะครับ ทดสอบ แล้วก็ จริงๆเราก็ต้องไม่ต้องติ๊กเพิ่มนะครับ ถ้าเรามียศของเราอยู่แล้วนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ อ่า ใครมีบอทป้องกันเนาะ ใครมีบอทอ่า ป้องกันก็มา whitelist มันให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผม whitelist เนาะ ก็ whitelist whitelist หนึ่งถึงห้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว whitelist นะครับ whitelist ยังไงนะครับ เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง whitelist ยังไง อ่า เราก๊อปมาเลย อ่า เราก๊อปมาเลย ก็วางนะครับ นี่ก๊อปเลข ไอ ดี มานะครับ add นะครับหนึ่งเนาะ อ่า มีเครื่องหมายอันนี้ด้วย โอเค หนึ่ง อ่า สอง อ่า สาม แล้วก็สี่นะครับ ถ้ามีบอทป้องกันก็อย่าลืมนะครับ ไป whitelist ให้บอทด้วยนะครับ เพราะว่าบอทตัวนี้จะค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยน Channel นะครับ เปลี่ยนตัวเลข เปลี่ยนจำนวนผู้คนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า เอาเป็นว่าขั้นตอนแรกนะครับ ก็ พอได้มาแล้วเนาะคำสั่งมันก็คือ อ่า เป็น slash นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นคำสั่งโดยตรงโดยใช้ prefix เนาะ ทีนี้ก็เป็น slash command นะครับ เราก็มาดูนะครับ ใช้คำสั่งง่ายๆครับ setup ครับผม มันจะถามว่าเป็น voice นะครับ เป็น text นะครับ เป็นแบบประกาศนะครับผม เราเลือกเป็น voice นะครับผม แล้วก็กด enter ไป พอกด enter ไปนะครับ ก็จะขึ้นนะครับ มันก็จะ set up ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเนี่ย all member ก็คือสมาชิกทั้งหมดนะครับ member นะครับ ก็คือสมาชิกที่ยืนยันแล้วนะครับ อันนี้ all member ก็คือสมาชิกทั้งหมดนะครับ ส่วนบอทก็คือ แปด ตัวนะครับ บอทในเซิร์ฟเวอร์ของเรา แปด ตัวก็สามารถตกแต่งได้นะครับผม สามารถตกแต่งต่างๆได้ อ่า ก็เป็นว่าเสร็จแล้วครับ ง่ายมากเลย โคตรง่าย กับบอทตัวนี้นะครับแต่จริงมันมีบอทอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นบอทอ่า star หรือเปล่า star bot อะไรนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเรามาสอนก็เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีนึงบอทตัวนั้นก็จะสามารถแสดงข้อมูลอ่าวันที่เวลาแล้วก็จำนวนคนที่ on นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นอ่า serverstats นะครับ ก็ถือว่าเป็น basic พื้นฐานง่ายๆนะครับ ใช้คำสั่งง่ายๆ ไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำมั้งนี่ ก็เป็นว่าเรียบร้อยครับ มาสอน trick ง่ายๆนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจแล้วกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย